ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ฝนก็อยู่ที่บ้านแม่เชนนะคะ ตอนนี้กำลังจะทำ Khao soi ค่ะ ก็ทำทุกอย่างหมดแล้วนะคะ ก็เหลือแค่จะเอาแค่ใส่จานนะคะ ซึ่ง Khao soi ของเรานะคะ ก็ง่ายมากค่ะ แต่ว่าทีนี้ฝนไม่ได้มาชูมาแบบอธิบายว่า เอ้ยทำยังไงอะไรยังไงอย่างนี้นะคะ ก็แบบอยากจะเอามาโชว์เพื่อนๆว่าเฮ้ยเป็นความสำเร็จของฝนเองนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าฝนได้ทำ Khao soi <laughs> แต่ว่าเป็นฉบับของฝนนะ มันไม่เหมือนกับของคนอื่นนะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายมาก เดี๋ยวเราลอง ทำอันนี้ อันนี้คือเส้นบะหมี่ที่ใช้นะคะ ก็ไม่สามารถที่จะซื้อเส้นบะหมี่ที่อื่นได้ ก็จะต้องเป็นเส้นบะหมี่อะไรที่ง่าย ๆนะคะ เพราะว่า เราซื้อจากที่ Asian Shop ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ฝนจะเลือกเป็นเส้นที่ บางๆนะคะ เพราะว่าเราชอบกินแบบบางๆ แล้วมันก็จะ ไม่มีแคลอรี่เยอะนะคะ ก็เลยคิดว่าแบบบางๆเนี่ยแหละดีที่สุดแล้ว สำหรับคน ก็กินประมาณ 4 คนนะคะ ก็ถ้า 1 คนถ้าเป็นผู้ชายหนักๆก็จะใช้ 2 ก้อนนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ประมาณก้อนเดียวก็น่าจะโอเคนะคะ แต่วันนี้ฝนก็เดี๋ยวจะประมาณก้อนครึ่งละกัน เพราะว่ารู้สึกวันนี้หิว <laughs> ลองดูลองดู เดี๋ยวเราจะทำตามต้มบะหมี่กันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราก็ได้ต้มบะหมี่เอาไว้แล้วนะคะ ต้มบะหมี่ อันนี้เป็นแกง อุ้ยน่ากินมาก คือแบบสีแบบสุดยอดเลยนะคะ เพราะว่านี้ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมีนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นเครื่องเคียงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไป top ใส่ในระหว่างนี้รอก่อนนะคะ ตอนนี้เราจะทำการต้มบะหมี่กันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรารู้สึกว่าบะหมี่ที่เราใส่เข้าไปนะคะ ก็ต้องต้มให้สุกก่อนนะคะ ก็จะใช้วิธีการแบบนี้ ต้มในหม้อง่ายดี ง่ายที่สุดแล้ว ในระหว่างที่ต้มบะหมี่นะคะ ก็ฝนก็จะคนไปนะคะ เพื่อให้เส้นมันสุกเท่ากัน ในน้ำที่เดือดนะคะ อารมณ์เหมือนต้มก๋วยเตี๋ยวเลย เราสามารถที่จะเพิ่มน้ำต้มได้นะคะ เพราะว่าบางที อันนี้แต่เป็นน้ำต้มสุกแล้วนะคะ เพื่อให้บะหมี่เรา สุกง่ายขึ้นนะคะ ก็ใช้ไฟปกตินี่แหละ เราก็ใช้ไฟเร็วๆได้เลย เพราะว่าเราต้องการให้น้ำเดือดนะคะ ในขณะที่เราต้มนะคะ ฝนก็จะชอบใส่ ออยนะคะ ก็จะเป็นออยนิดนึง เพื่อให้มันไม่ติดกัน ก็เวลาเรา มันจะใส่นิดนึงไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพื่อให้เส้นมันไม่ติดกัน แล้วก็ ค่อยๆคน เมื่อกี้คนแรงไปนิดนึง น้ำหล่น เราก็ปิดฝานะคะ ไว้ประมาณสักพักหนึ่งนะคะ เพื่อให้ เส้นก๋วยเตี๋ยวมันนิ่มนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณฝนจะต้มประมาณ3 นาทีนะคะ เพราะว่าชอบให้เส้นนิ่มๆ แต่ว่าเราก็ต้องขึ้นอยู่กับเส้นด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีอ่ะเส้นมันเส้นเล็กใช่ปะเส้นมันเล็กนะคะ เราก็ไม่ต้องต้มนานก็ได้ ก็แล้วแต่คนชอบนะ แต่ฝนจะชอบให้มันนิ่มๆ เดี๋ยวเรามาดูแกงของเรานะคะ น่ากินไหม อันนี้เป็น คือแบบ น่ากินมากนะคะ อันนี้ต้มประมาณ2 ชั่วโมงแล้วนะคะ ดูดิ คือแบบ สวยนะคะ เป็นไก่นี่คือผัดก่อนนะคะ เพื่อให้สีมันสวย เดี๋ยวฝนจะเอาน้ำมันออกนะคะ เพราะว่า <laughs> ไม่ชอบ อ้วน เอาน้ำมันออกนิดนึง
เรียกได้ไหม
เรียกได้เลยนะเชน เพราะว่าประมาณ แป๊บนึงก็จะเสร็จแล้วค่ะ สำหรับบางคนก็จะชอบนะคะ ถ้าเป็นร้านขายของอะเขาจะแบบไม่เอาน้ำมันออกนะ แต่ฝนอะเอาน้ำมันออกทุกครั้งเลย ถ้าก่อนจะกินก็คือต้ม แล้วก็เอาน้ำมันออก ประมาณว่าทุกครั้งที่ตักอะก็คือฝนจะเอาน้ำมันออกหมดเลยนะคะ เส้นเริ่มแล้ว นี่เส้นมาแล้ว นี้เส้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเส้นมาใส่ เอาน้ำออก แล้วก็เอามาใส่ เราต้องตัดเส้นนิดนึง เราต้องตัดเส้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ยาวไป เราต้องตัดเส้นนิดนึง
Excuse me. Former Wolves Steve Bruce has suggested that journalists should be punished by their employers for predicting his departure from Newcastle.
จะได้ไหม
The club's new owners confirmed today that Bruce will be in charge for Sunday's Premier League visit to Spurs.
โอ้
Bruce was in defiant mood ahead of his 1,000th game.
It's all about keeping respect and my dignity,
น่ากิน มาก
which has probably served me well over the last 20 odd years, and that'll remain. It's been difficult, of course.
But as I said, I hope you guys are getting a slap now, or your bosses, to say that you haven't done your job. Whoever your source was, whoever it was who was feeding you, didn't get it right.
นี่เป็น
Yeah. I didn't know. I'm more pleased about the length of this than I am about
ได้ไหม อันนี้ของเชน
And Tommy was
ใช้มือเลย ไก่ลืมกระดูก
Hmm? But did you help me out with that? Oh.
ได้ทุกคนนะคะทีนี้
And I even said your boss.
นี่เราจะใส่ให้นะคะ
Ooh, wow, fun.
This is good, right? Looks so good.
Yeah. Oh, here we are. All this stuff, is it?
Yeah. Yeah. Shane and me.
And do we need any of that stuff out?
Just it.
Okay.
Thank you, Dad.
ต่อไป ใส่กระเทียมด้วยสูตรเรา 2ช้อนจัดไปเต็มๆ
Yeah.
เสร็จแล้ว นี่ก็ใส่นิดนึงนะคะปุ๊บ ของเราใส่ไปเลย2ช้อน ชอบ เสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นหน้าตาประมาณนี้